ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ที่2นะครับเนาะเมษายน 2566 ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับวันศุกร์ที่ผ่านมาลาวพัฒนาออกเนาะครับเนาะ ครับ289 695ล่างก็ออก96นะครับเนาะครับมีผู้โศกผู้หมันบ่น้อ FC <laughs> ครับก็มีหลายอาจารย์เข้าอยู่นะครับเนาะเลขลาวพัฒนา โดยเฉพาะของอาจารย์ เซียนพิมายนะครับ ครับอาจารย์เซียนพิมาย นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ เห็นปะครับวันศุกร์ที่31มีนาคม ลาวพัฒนาเซียนพิมาย ครับอาจารย์ให้มาบนวิ่งลูด9กับ3ครับจับคู่95เข้าตรงๆเห็นปะครับ เลข3ตัวเกือบแตกเนาะครับเนาะ795อาจารย์เพิ่นเลขออก695นะครับนี่คืออาจารย์เซียนพิมาย แต่ว่าส่วนล่างก็หลุดไปนะครับเนาะ ครับแต่ว่าบนนี่เข้าตรงๆนะครับ ครับเอางวดวันจันทร์ที่3นะครับเนาะเตรียมพามาตามต่ออีก ครับ ครับวันจันทร์ ที่3ครับเมษายน มียอนะครับเนาะ66ครับ ลาวพัฒนา เซียนพิมายนะครับเนาะ ครับ ครับอาจารย์ให้มาเลขติดนะครับเนาะ เลขติด ครับเลขติดบนล่าง6 9 2 0 1 4 3ครับ 0 1 4 3คือเลขติดนะครับเนาะ เบิ่งอาจารย์มาจับคู่ครับบัดนี้ บน วิ่งลูด6 กับ 9นะครับ6 กับ 9เด่น ครับเด่นที่9จับคู่บน93 90 29 63 60 26นะครับ6หางคือเก่าครับ FC แต่ว่าอาจารย์ก็มีเลข3ตัวมานำนะครับเนาะเลข3ตัวบน9 6 3 9 9 3 4 6 3 4 9 3ครับ เลข3ตัวมานำนะครับเนาะ ครับวันนี้ส่วน อาจารย์เด่นที่9นะครับเนาะ เด่นที่9ก็มี93ครับ90 29ครับ ครับส่วนเลข3ตัวเฮากับพิจารณาเมื่อเนาะครับเนาะนี่เนาะ963 993 463 493ครับ นี่คือ บนนะครับเนาะบัดนี้ล่างครับ ล่างวิ่งลูด ล่างวิ่งลูด2กับ6นะครับ2กับ6เด่นที่ ครับอาจารย์ให้มาเด่นที่2ล่างนะครับ จับคู่21 29 24 61 69 64นะครับ นี่คือล่างเนาะครับเนาะ ชัดเจนบ่ครับ วันนี้อาจารย์เด่นที่6เนาะครับเนาะล่างเด่นโอเด่นที่2ก็มี21ครับ29 24ครับ ล่างเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับลาวพัฒนาวันที่3เดือน4 66วินบนล่าง692 01 43นั่นครับ วิ่งบน6กับ9เด่นที่9นะครับเนาะ จับคู่93 90 29 63 60 26นะครับ เด่นที่9เนาะครับเนาะนี่93 90 29 29 92ทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อเบิ่งสังเกต <laughs> ครับ วันนี้ส่วนล่างนะครับเนาะครับ ล่างวิ่งล่าง2กับ6เด่นที่2นะครับ จับคู่21 29 24 61 69 64ครับเลข3ตัวพ่อแต้มก็ลงให้ไปแล้วนะครับเนาะ6 9 6 3 9 9 3 4 6 3 4 9 3ครับ9 6 3 9 9 3 4 6 3 4 9 3นะครับ ครับส่วนล่างอาจารย์มันก็เน้นที่2นะครับเนาะเด่น2ครับเลขล่าง ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในหลายนะครับเด้ออาจารย์ธวัชชัยหรือว่าเซียนพิมาย ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมานะครับเนาะฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ อ้าวสุดท้ายท้ายสุดนี่พอเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับ วันจันทร์ที่3เมษายน66ขอให้สุขๆมันๆครับให้ถูกหวยรวยเงินกันกับลาวพัฒนาเซียนพิมายนะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม